ผมก็สวัสดีนะครับสำหรับ คนที่ ชอบ กินแตงโมนะฮะ วันนี้ผมพามาดู แตงโมพันธุ์ซอนญ่า ที่ปลูกแบบ แขวนลูกนะฮะ เป็นการ ปลูกแตงโมแบบปราณีต โดยให้เขา ขึ้นค้างนะฮะ เวลาติดลูกก็ ทำการแขวนลูกเขา เพื่อป้องกันการลูกเขาหลุดร่วง เวลาลูกเขาโต น้ำหนักก็จะเยอะ ก็เลยต้องแขวนลูกเขาไว้ฮะ ก็จะสูงหน่อยฮะ เนี่ย ลูกของเขาก็ เอาอยู่ เอาลูกอยู่ที่ดอกที่สามที่สี่นะฮะ ก็อยู่ที่ใบที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ใบประมาณนี้ฮะ ซึ่งแตงโมเขาก็จะให้น้ำหนักดี เนื้อแน่น ใส่ไม่กรวงนะฮะ น้ำหนักดีเนื้อแน่น เปลือกก็จะบาง นี่ ก็แขวนลูกเขาได้แล้วฮะ อันนี้ผสมดอกได้เจ็ดวันแล้วครับ ลูกโตไวมาก ช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องให้น้ำให้ปุ๋ยเยอะๆหน่อยนะครับสำหรับคนที่ปลูกแตงโม ต้องดูแลใส่ใจเขานิดหนึ่งนะฮะช่วงนี้ เรื่องโรคแมลงก็ ส่วนมากจะเชื้อรานะครับ เป็นรา แป้งกับราน้ำค้างต้องดูหน่อยฮะ แต่ไอ้แมลงเพลี้ยไฟ ช่วงนี้ก็ไม่เป็นอันตรายเท่าไหร่ครับเพราะว่า เขาติดลูกโตแล้ว ป้องกันแค่เชื้อราครับ ต้องดูแลเขาดีๆหน่อย ก็แขวนลูกเรียบร้อยแล้วครับ ดู ความสมบูรณ์ของยอดเขา เขาจะอวบอิ่มน้ำนะฮะอันนี้คืออาการแตงโมที่แบบ สมบูรณ์นะครับ มีขนฟูๆออกมา ยอดเขา เดินอยู่ฮะ นี่ฮะเห็นชัดไหมฮะ กำลังติดดอก มาอีกแล้ว ซึ่งที่ผมปลูกวิธีนี้ก็คือจะเอาผลผลิตเขานะครับต้นละลูกนะครับ เพื่อ ลูกเพื่อให้ได้ลูกแตงโมที่แบบมีคุณภาพนะครับ ไม่ได้เอา ไว้หลายลูกเหมือนตามที่ปลูกให้ แตงโมที่ ปลูกให้เลื้อยตามแปลงใหญ่นะฮะ อันนี้เป็นการปลูกแตงโมแบบปราณีตนะครับ ครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับเดี๋ยว ค่อยมาชมตอนลูกโตเราก็จะผ่าลูก ให้ดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ